โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทั้งช่องธาดาพารวยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆ เพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ทางช่องได้เลขแม่นบนมาให้น้องๆนะคะ เขาบอกแม่นบนนะคะ ชุดแม่นบนค่ะ งวด 16 สิงหานะคะ น้องๆค่ะ ชุดแม่นบนค่ะ ชุดแม่นบนงวด 16 สิงหานะคะ น้องๆค่ะ งวด 16 สิงหาค่ะ เตรียมสมุดปากกาจดหรือแคปหน้าจอไว้นะคะ น้องๆค่ะ เผื่อไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ ชุดแม่นบนค่ะ ได้ไปเราก็ไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเลยเนาะ ไว้เสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอไว้เผื่อน้องๆชอบเด้อค่ะ เผื่อน้องๆชอบเลขชุดนี้น้องๆก็ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ สักใบสองใบนะคะ น้องๆค่ะ เลขแม่นบนเขาให้มาว่าแม่นบนนะคะ เราก็ซื้อ ลอตเตอรี่เนาะบนล่างเขาให้ออกให้ถูกเถอะ ชุด 2 ตัวนะคะ น้องๆดูเอานะคะ 15 45 35 41 64 75 นะคะ น้องๆ เป็นชุดแม่นบนนะคะเขาบอกแม่นบนนะคะ ให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆคะ เผื่อน้องๆชอบชุดนี้น้องๆก็ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ น้องๆที่น่ารักเพื่อนๆทั้งหลายดูคลิปดูให้จบให้หน่อยนะคะน้องๆคะ ดูให้จบให้หน่อยนะคะ คนดูน้อยมากเลยค่ะ คนติดตามก็เยอะอยู่นะคะ 3,000 ค่ะแต่ว่าคนดูหลักสิบ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะน้องๆเนาะ น้องๆก็ไม่ช่วยดูให้หน่อยนะคะ น้องๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเข้ามาดูให้หน่อยนะคะ ดูให้จบให้หน่อยนะแล้วก็กดถูกใจให้หน่อยนะคะจะได้มีกำลังใจ หาคลิปหาหวยมาบอกน้องๆที่น่ารักทุกท่านนี่แหละค่ะเพื่อนๆทั้งหลายนี่แหละ ช่วยกด ไลค์ให้หน่อยนะคะ เมื่อกี้ชุดแม่นบนนะคะน้องๆค่ะอย่าลืมนะคะ ไว้ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะน้องๆค่ะ ชุดแม่นบน น้องๆชอบก็หาซื้อฉลากไว้เลยนะคะซื้อฉลากกินแบ่งไว้เลยนะให้ดูอีกรอบนะคะน้องๆ3 1 5 4 5 3 5 4 1 6 4 7 5นะคะ เป็นชุดเลขชุดบนนะคะน้องๆชอบก็หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะเพราะเป็นแนวทางนะคะน้องๆทางช่องก็มานำเสนอให้ ไว้เป็นแนวทางการไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆทั้งหลายค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพราะเลขก็มีเข้ามีออกนะคะมีเข้ามีหลุดค่ะ บางทีก็เข้าให้ตรงๆบางทีก็ไม่เข้าค่ะ เพราะเป็นแนวทางไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆทั้งหลายค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะคะ น้องๆชอบก็จัดซื้อไว้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะน้องๆค่ะดูคลิปให้จบให้หน่อยนะ แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะป้าจะได้มีกำลังใจหาเลขหาหวยมาบอกน้องๆนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านนี่แหละค่ะ ทางช่องมีแค่นี้นะคะน้องๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ